สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออเออไม่มีใคร
โล
นี่นี่หลอดหลอด
มาโล หยอดมาแน่
เดี๋ยวนี่ไง
เด็กก็
อร่อยมากเลยวัวแดงที่เราไปบีบกันมา
อันเดียวไม่มีหมีมันนะ
ใช่แล้วไปบูแล้วตัวใหญ่ yes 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 อร่อย
อันนี้
ใช่ของโมเน่ใช่ใช่ใช่
อันนี้
อันนี้ของโซโซ่คือเป็นแบบหนึ่งของโมเน่เป็นแบบหนึ่งค่ะ เอ้ยตื่นเต้นนะแม่ดูหน่อยตื่นเต้น ดีใจยังไงดีใจ
เราไปเที่ยวกันเดินเราเดินเบอร์
ใช่เราไป
วัวกัน
ใช่เราไปดูวัวมากันเย้ เราไปวัวกันมายังลงรูปให้หมดเลยลูก อืม ใช่ กินให้เสร็จนะมีสมาธิแล้วเดี๋ยวเราไปนอนกันละ